สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vanilla Macaron Tarot กับแม่หมอ YANI นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาอ่านไพ่ให้กับทุกคนเช่นเดิมนะ แล้วก็ วันนี้แม่หมอจะใช้เป็นไพ่สองสำรับนี้นะคะแม่หมอรู้สึกว่าต้องเป็นสองสำรับนี้แหละวันนี้นะ ใครสนใจอ่านไพ่ส่วนตัวกับแม่หมอสามารถติดต่อแม่หมอมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ข้างล่างก็ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ โอเคมาวันนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มด้วยตัว Moonology แล้วกันเนาะเพื่อที่จะมาเอา keyword ให้กับทุกๆคนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ อ่านพลังงานอ่านเรื่องราวต่างๆนะว่าวันนี้มีอะไรที่แม่หมอจะต้องสื่อสาร แล้วก็ส่งข้อความให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอเป็น keyword ก่อนแล้วกันเนาะว่า ช่วงนี้เราทุกคนหรือคนที่เข้ามาชมคลิปหรือเจ้าของคลิปเนี่ยควรที่จะโฟกัสอะไรเป็นพิเศษไหม หรือว่ามีอะไรที่จักรวาลนะคะ อยากที่จะส่งข้อความหาทุกๆคนไหมนะ โอเค ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอนะคะ แม่หมอขออนุญาต เอา keyword นะ ขอแค่ใบเดียวแล้วกันนะ โอเค ทุกคนรู้ไหมทุกคนแป๊บนึง ระหว่างสับไพ่เมาส์ <laughs> แม่หมออะไปซื้อเน็ตใหม่มา แล้วปกติอะแม่หมอใช้เน็ตรายปี ตอนนี้แม่หมอใช้เน็ตรายเดือนแล้วนะ <laughs> ใครอยากขำแม่หมอนะอู้แล้วแม่หมออะปกติเชื่อไหมว่าเวลาแม่หมอโหลดคลิปนะแม่หมอ on budget มากๆเลยปกตินะ คลิปหนึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมง 20 นาทีได้อู้แต่พอเปลี่ยนเน็ตใหม่เนี่ย 8 นาทีแม่หมอ love มากแม่หมอรู้สึกว่า <laughs> เหมือนแบบ หายใจได้สักทีนะ โอเค think it through นะคะข้อ นะตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่จักรวาลบอกว่าควรที่จะ ลองกลับมาทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแม่หมอไม่แน่ใจเหมือนกันอ๋อช่วงนี้ คือเป็นช่วงเวลาที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วล่ะนะจะต้องเหมือนกับเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาทบทวนตัวเองเข้ามา ถามตัวเองว่าที่ผ่านมานี่หมายถึง 90 ปีที่ผ่านมาเลยนะไม่ใช่90แบบ90 90นะแต่ว่า9ถึง10 ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราบ้างมันต้องย้อนไปขนาดนั้นเลยคนเราส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบแบบตั้งเป้าหมาย1 ปี 5 ปี 10 ปีใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยทบทวน10 ปีที่ผ่านมากันสิ่งที่ไพ่สิ่งที่จักรวาลอยากจะออกมาบอกเลยคืออยากให้ทุกคนกลับไปทบทวนเฟสแรกคือทบทวน10 ปีที่ผ่านมานะวิธีการทบทวนคืออะไรเอาสมุดมาเอาไดอารี่ขึ้นมานะคะแล้วเขียนว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างเราได้เรียนรู้ อะไรจากตรงนั้นจาก10 ปีนั้นบ้างแล้วถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะให้ข้อความหรือจะบอกอะไรกับตัวตน10 ปีที่ผ่านมาของเราเราจะบอกว่าอะไรถ้าเราจะบอก แบบ บอกเฉลยของกับตัวตน 10 ปีที่แล้วอะเราจะบอกว่าอะไร แล้วถ้าเราจะสามารถให้คำแนะนำตัวเอง 10 ปีที่แล้ว เราจะพูดว่าอะไร เขียนออกมาให้หมด ไม่ต้องกลัวว่ายาวหรือไม่ต้องกลัวอะไรเลย เขียนออกมาเท่าที่คิดได้ เขียนออกมาเรื่อยๆ ช่วงนี้ต้องเป็นช่วงที่กลับมา reflect กับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตที่ผ่านมาเราเจออะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างที่เราคาดไม่ถึง คาดไม่ถึง ไม่ทันได้คาดคิด หรือว่ามีอะไรที่แบบมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ อะไรที่เรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์กับชีวิตว่าเราผ่านมาได้ยังไง กลับไปชื่นชมตัวเอง กลับไปบอกตัวเอง กลับไปแนะนำตัวเอง กลับไปสอนตัวเอง ถ้าเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ คุณจะเปลี่ยนอะไร ถ้าไม่อยากเปลี่ยนอะไร เพราะอะไรถึงไม่อยากเปลี่ยน กลับไป reflect กับตัวเองตรงนั้นให้เยอะๆ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีม้าแล้วนะทุกคน ปีม้าจะไม่เหมือนปี snake แล้วนะจ๊ะ ปีม้าจะเป็นปีที่ทุกคนจะได้ขับเคลื่อนนะ อะไรที่มันแบบมันเก่ามัน toxic มันจะไม่อยู่กับคุณแล้ว โอเคไหม เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเดินต่อไปข้างหน้า ไปเรียนรู้ที่ผ่านมา 10 ปีที่ผ่านมา 5 ปีที่ผ่านมานะ พอทำ10 ปีเสร็จปุ๊บลองทำ5 ปีดูซิ ขยับเป็นเฟสนะ เราจะได้แบบกลับไปดูว่าถ้าสมมุติว่า เราแบบเรามองกลับไปเราสามารถให้คำแนะนำตัวเองอะไรได้บ้าง แล้วทุกอย่างที่เราเขียนตรงนั้นนะเอามาใช้กับตัวเองในตอนนี้ ลองคิดดูซิว่าตัวเองในอีก 10 ปี 5 ปีข้างหน้าจะกลับมาบอกตัวเองนะเวอร์ชั่นตอนเนี้ยว่าอะไรนะคะ อาจจะมีการบอกว่าเอ้ยไม่ต้องซีเรียสเรื่องนั้น ไม่ต้องเครียดเรื่องนั้น เพราะว่า 10 ปีต่อมา 5 ปีต่อมาก็คือแบบลืมไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเขียนคุยกับตัวเองเยอะๆวันนี้ไพ่ใบเดียวเนี่ย บอกเลยกี่นาทีแล้วเนี่ย 5 นาทีเกือบ 5 นาทีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทำ exercise นี้บ่อยๆ exercise นี้เป็น exercise ที่แม่หมอตัวแม่หมอเองก็ทำบ่อยเหมือนกัน แล้วก็จะได้อะไรดีๆจากตรงนั้นเยอะมากๆ คุณจะรู้เลยว่าคุณเติบโตผ่านอะไรมาเยอะมาก ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้ว wisdom เนี่ยที่คุณได้รับจากที่เป็น lesson ของคุณจริง ๆ มันจะไม่เหมือนกับการที่คุณไปนั่งอ่านหนังสือที่คนอื่นเขียน มันจะกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมา หรือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้หรือว่าสิ่งที่อยากจะแก้ไขอ่ะมันจะเป็นหนังสือที่คุณเขียนให้แบบ specialize ให้ตัวคุณเองอ่ะแบบมันเหมาะมันจะเป็นหนังสือที่เหมาะกับตัวคุณที่สุดที่ไม่มีใครบนโลกเนี้ยสามารถเขียนได้ เพราะฉะนั้นกลับไปทำของดีของ valuable ที่สุดอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ เลิศมา ต่อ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 นะวันนี้keyword ที่สำคัญก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ทาโร่ต่อเนาะว่า วันนี้พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าแม่หมอได้ส่งสารที่สำคัญไปให้กับทุกๆคนแล้วนะแม่หมอรู้สึกว่าคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้โชคดีมากๆนะ โชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแม่หมอได้รับการสื่อสารจากจักรวาลค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ได้รับ การ confirm จากหลาย ๆ อย่างเยอะมาก เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เคลียร์สิ่งเก่า แล้วก็เหมือนกับจริง ๆ อะทุกคนควรที่จะเตรียมน้อมรับต้อนรับสิ่งดีๆ ที่เข้ามาได้แล้ว เพราะว่ามันจะเข้ามาจริง ๆ ทุกคน มันปีหน้านะ มันจะเกิดขึ้นเร็วมากแบบที่ทุกคนแบบ ฮะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะฮะ แต่แม่หมอก็ไม่อยากให้แบบทิ้งเขาเรียกว่าอะไรอะทิ้ง ข้อมูลไม่ใช่ข้อมูล ความรู้เก่าๆ ความรู้ทางจิตวิญญาณที่คุณได้รับมา เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่จะทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็นำมาใช้ในปัจจุบันนะคะมาขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะแม่หมอขอดูพลังงานของทุกๆคนนะ2ใบแล้วก็3เหรียญ Page of Wands นะเป็นพลังงานของคนที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเหมือนพลังงานปีใหม่ เหมือนพลังงานแบบถ้าไม่ใช่ปีใหม่ถ้าทุกคนมาดูตอนที่มันไม่ใช่ปีใหม่นะแม่หมอบอกเลยว่าช่วงไหนก็ได้เป็นช่วงที่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้แล้วแสดงว่าได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนนะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้มีการติดต่อกับผู้คนมากขึ้นได้มีการร่วมทำโปรเจกต์ร่วมกันทำงานร่วมกันแบบ ได้ทำอะไรร่วมกันกับ community ของคุณนะมาดูต่อซิ Wheel of Fortune everybody Wheel of Fortune Wheel of Fortune ช่วงนี้โชคชะตาเปลี่ยนนะช่วงนี้โชคชะตาเปลี่ยนคนที่จะสามารถคุมโชคชะตาอยู่คือคนที่มีสติและเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีช่วงเวลาที่โชคชะตาเปลี่ยนสิ่งหลายๆอย่างจะเปลี่ยนถ้าสมมุติว่าเราไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆเราจะพลาดโอกาสใหม่นะจ๊ะ ดีใจอะนะ โอ้ทุกคนอวดนิดนึงแม่หมอชอบนี้มากเลยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นกำไรเชือกปมอะศาสตร์จีนอะโอ้แม่หมออยู่ๆแม่หมอก็แบบชอบอยากเอามาโชว์ให้ดู <laughs> นะ ชิลๆเหมือนเราเป็นเพื่อนกันแม่หมอได้อะไรใหม่มาแม่หมอก็จะมาบอกทุกคนนะคะ นะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนกับเวลาเราได้เจออะไรดีๆอะไรที่แบบมีความสุขกับชีวิตก็แค่อยากออกมาแชร์ให้กับทุกคนอ่ะเหมือนที่ทุกคนเอามาแชร์มาให้กับแม่หมอนั่นแหละมันก็แบบ เนาะเหมือนคุยกับเพื่อน คุณคะ คุณคะ คุณที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้คลิปนี้แตกนะ The Sun The Wheel of Fortune ปรบมือ โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไม่ต้องรอถึงปีหน้า เอาตอนนี้เลย เปลี่ยนได้เปลี่ยนตอนนี้เลย เลิศ สดใส อยากได้อะไร คิดเอาไว้ อย่าไปคิดลบล่ะ เดี๋ยวมันจะได้ โอเคไหม คือ The Sun ขึ้น The Wheel of Fortune ขึ้นวันนี้ไพ่เลิศมากๆ อะไรก็ตามที่คุณกำลังจะทำอะไรก็ตามที่มันอยู่ในใจ มันจะสร้างสีสันให้กับชีวิตคุณ มันจะสร้างรอยยิ้มให้กับคุณ มันจะสร้างความแบบ อิ่มใจให้กับคุณนะ คุณอาจ มันแม่หมอรู้สึกว่ามันจะดีกว่าที่คาดหวังเอาไว้มากๆ โอ้ ชอบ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 น้อมรับเร็ว รับ <laughs> นะคะ โอ้ย Page of Swords นะ แม่หมอเห็นว่ากำลังเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง กำลังเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะ แล้วแม่หมอบอกเลยว่าสิ่งที่กำลังเริ่มต้นทำเนี่ย ออกมาได้ดีชัวร์นะคะ หรือถ้ามันเป็นสิ่งเก่าแม่หมอก็บอกเลยว่ามันก็ได้ดีเหมือนเดิมอะเพราะมันจะทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนนะโชคชะตากำลังเปลี่ยนดาวกำลังเปลี่ยน The Sun ขึ้นไม่ต้อง worry แล้วนะคะ วันนี้สามารถฟังคลิปแม่หมอแล้วก็นอนชิวๆไม่ใช่ชิวๆแบบไม่ทำอะไรนะ แต่ว่าแบบ สบายใจได้เลย แล้วก็อยู่ในพลังงานที่ดีไม่ต้องเครียดไม่ต้อง worry นะ อยู่ในพลังงานที่ดีเพราะ สำคัญมาก Death เปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนแน่นอน100 เปอร์นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ความสุขจะกลับมาความรัก ความสดใส ความมั่นใจในตัวเอง ความ แบบ เลิศนะ แต่อย่าลืมไปทำอันนี้ด้วยนะ ที่แม่หมอบอกต้นคลิปอะอันนี้สำคัญมากๆนะคะ อันเนี้ยจะนำพามาซึ่ง The Sun แล้วมันจะนำพามาซึ่งนี่นะคะ ความสุขและการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด จักรวาลบอกว่าเราเตรียมให้คุณ แต่คุณก็ต้องแบบ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ up ตัวเองเหมือนกันนะ อัปเกรดเวอร์ชันคุณอัปเกรดโทรศัพท์ คุณก็ต้องแบบอัปเกรดแบบจิตใจตัวเองด้วยนะ วันนี้สนุกนะ วันนี้สนุกชอบอะ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะคะ มันจะเป็นยังไงต่อนะ The Sun ขึ้นแล้ว The Sun ขึ้นแล้วเปิดอะไรต่อ 4 ถ้วย Queen of Pentacles The Magician แล้วก็ Page of Cups ขออนุญาตเปิด4ถ้วยนิดนึง The Fool โอเค เลิศ อย่างแรกเลย สิ่งใดก็ตามที่เคยทำให้คุณไม่โอเค เคยทำให้คุณเสียใจ เคยทำให้คุณรู้สึกอยู่ในกรงอยู่ในกรอบนะคะ สี่ถ้วยเนี่ย คุณจะได้เป็นอิสระกับมันไพ่ The Fool ขึ้นคุณจะเป็นอิสระต่อความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกที่มันล้มไปนะ ถ้าใครแบบดูสี่ถ้วยจากไพ่ทาโร่ปกติจะเห็นเลยว่ามันจะมี3ถ้วยที่ล้มใช่ไหม แล้วก็จะมีอีก1ถ้วยที่แบบเหมือนจักรวาลยื่นมาให้ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม จะยื่นอะไร จะมีอะไรดีอะไรไม่ดี เดี๋ยวคุณจะได้เป็นอิสระจากทุกอารมณ์ความรู้สึกที่ผ่านมานะคะ แล้วคุณจะได้เห็นคุณค่าของตัวเองนะ หลังจากชมคลิปนี้เสร็จ คุณจะรู้เลยว่าทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนเหมือน particle ทุกอย่างในจักรวาลมันจะเริ่มจัดเรียงตัวเพื่อที่จะให้คุณไปสู่ความแบบเห็นไหมความ The Sun ความเป็น Queen of Pentacles มันมีแต่สีวันนี้สีสวยมากนะ The Sun Queen of Pentacles คุณจะรู้เลยว่าคุณมีค่าขนาดไหน คุณจะรู้เลยว่าความดีของคุณอยู่ตรงไหน คุณจะรู้เลยว่าคุณควรวางตัวเองไว้อยู่ตรงไหนนะคะแม่หมอเห็นคนเก่งนะวันนี้ คนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้เป็นคนเก่งไพ่ The Magician ขึ้นคุณเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็ เป็น The Magician อะทำได้หมด เปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้เป็นทุกอย่างได้หมดนะคะ แล้วแม่หมอชอบความที่แบบความ แอบลึกลับของคุณนะ คุณเป็นคนมีของ คุณเป็นคนมีสติปัญญา คุณเป็นคนที่มีอะไรล้ำลึกมาก แต่ว่าคุณไม่ค่อยโชว์กับโลกใบนี้เท่าไหร่นะ โลกใบนี้จะมองคุณว่าคุณมีความเป็นเด็ก มีความเป็นอ่อนโยน แต่จริงๆแล้วอะข้างในนั้นโอ้โหหอสมุดแห่งชาติอย่างเงี้ยโอ้มันเป็นอย่างนั้นเลยทุกคน นะ Knight of Pentacles เดี๋ยว โอกาสเข้ามา โอกาสเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ Knight of Swords Queen of Wands Knight of Wands Knight of Cups ความเป็น Knight เยอะมาก ความกระฉับกระเฉง ความเร็ว ความเร็วอ่ะ มันจะมาแบบไม่ทันได้คาดคิดเลยนะ ถึงไพ่ The Tower ไม่ออก แต่ว่าวันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้เร็วแบบขั้นแบบ The Tower ที่แบบปึ้งจนงงนะ เพราะว่าบางที The Tower มันมาใช่ไหม มันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะการเปลี่ยนแบบที่ไม่ทันตั้งตัว แต่อันเนี้ยจักรวาลจะให้เวลาคุณได้แบบหายใจอะจะเปลี่ยนเร็ว แต่คุณได้หายใจ คุณได้ตั้งตัว มันไม่ใช่เร็วแบบน่าตกใจนะคะ แล้วแม่หมอเห็นว่าคุณน่ะ deserve การได้ครั้งนี้มากๆนะ เพราะที่ผ่านมาอ่ะคุณลองดูเลย 10 ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง แม่หมอเห็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านอะไรแบบ อ่ะให้ดู ดอกไม้ พวกเนี้ย ดอกไม้เหล่านี้ข้อความที่มาคือนั่นคือประสบการณ์ของคุณ นั่นคือ experience ของคุณทั้งหมดทุกอย่างที่คุณผ่านมามันออกดอกออกผลตอนนี้แหละ เก้าไม้เท้านะคะเก้าไม้เท้านี้สวยมากเลยนะอู้แม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นแบบ ถ้าคุณชมคลิปนี้นะ มันเต็มนะ มันเต็ม มันเต็มทุกอย่างมันเต็มแบบ เต็มจริงๆอ่ะอู้ มาต่ออีกนิดนึง The Hierophant วันนี้ เอาจริงๆนะ ดีกว่าหวยก็คนที่ได้เข้ามาชมคลิปในวันนี้นี่แหละ เอาจริงๆ พลังงานมันยิ่งกว่านั้นอีก มันยิ่งกว่า 6 ล้านอีก คุณรู้ไหมว่าพลังงานคุณมันแปรเปลี่ยนไปเป็น อะไรที่มันเยอะกว่าเงินจำนวนนั้นมากๆอ่ะ โอ้ คุณมีทั้งความรู้ คุณมีทั้งพลังงาน คุณมีทั้งความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นคือเปิดรับทุกอย่างที่จักรวาลจะให้ อย่า fix ตัวเอง อย่า fix ว่าแบบมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้น จักรวาลมีวิธีให้ของเขา แล้วเขาจะมาแบบแนบเนียน แล้วเขาจะมาแบบ คุณจะต้องแบบ หูตาไวนิดนึงจะต้องวิธีการสังเกตว่าจักรวาลให้อะไรเรามา Gratitude การทำ list ขอบคุณทุกวัน ขอบคุณทุกวันให้ได้ 5 อย่างนะ แล้วเดี๋ยวแบบ จิตของคุณสมองของคุณมันจะจับโชคดีอะได้เร็วขึ้นมากๆ แล้วแม่หมอบอกเลยนะ ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่โอ้โห ดูหน้าดูหน้า <sighs> สุดสุดสุดวันนี้สุดสุด ทุกคนจะบอกว่าทำไมแม่หมอพลังงานดีจังเลยคะทำไมทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมคลิปแม่หมอมันเป็นแบบนี้แม่หมอเปิดไพ่สดนะเราจะสังเกตว่าแม่หมอไม่ได้ตัดคลิปแม่หมอไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะ มันจะเป็นคลิปยาวที่ take หนึ่ง take จบนะ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็มันออกอย่างนี้ก็ต้องอ่านแบบนี้ คือแม่หมอไม่ได้อวยแม่หมอไม่ได้อวยมันออกแบบนี้จริงๆนะ The Hierophant คุณเป็นคนที่ ถึงเวลาที่คุณจะแบบ คือมันเป็นแบบมันเต็มอ่ะมันเต็มมันถึงเวลาที่มันจะต้องออกดอกออกผลมันจะเป็นเวลาที่คุณแบบ เป็น master เป็นคนที่สามารถนำทางให้คนอื่นได้ด้วย มันขนาดนั้นเลยโอ้โหไม่เปิดต่อเราได้ไหม <laughs> ทุกคน ทุกคนอ่ะเปิดอีกนิดนึงแล้วกันก่อนจบคลิปนะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับทุกคนนะคะ8 ดาบ The High Priestess Strength แล้วก็2ไม้เท้า รู้ไหม คุณ จักรวาลบอกว่าคุณยังมองไม่เห็นทางข้างหน้าคุณอาจจะฟังแล้วอาจจะมีแรงต้านว่าแม่หมอมันจะไปยังไงมันจะไปยังไงก่อนมันดูแบบไม่มีวี่วงวี่แววเลยแม่หมอบอกเลยนะว่ามันมีจ้ะแต่ หนึ่งเลยต้องใช้ ข้างในต้องใช้เสียงข้างในต้องใช้ใจข้างในต้องใช้สัญชาตญาณตัวเองถึงจะเห็นแต่คุณไม่จำเป็นต้องเห็นตอนนี้ก็ได้เพราะว่ามันจัดเตรียมให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โห strength แม่หมอชอบไพ่ strength มากๆเลยอะ จักรวาลอยากจะบอกว่า <laughs> ที่ผ่านมาสู้มาเยอะแล้วนะสู้มาเยอะแล้วถึงเวลา ได้แบบเลื่อนขั้นนะคะไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงนะเพียงแต่ว่าขอให้ไปทำการบ้านนิดนึงใครที่ชมคลิปนี้นะไปลองดูว่าที่ผ่านมาเราเรียนรู้อะไรมาบ้างเราได้แบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงมาบ้างชื่นชมตัวเองนะเห็นคุณค่าของตัวเองแม้ว่าใครจะไม่เห็นเราต้องเห็นเบื้องบนเห็นจักรวาลเห็นยังไงก็ตาม โอเคไหมโอเคทุกคนต้องตอบโอเคเลิศโอเค คลิปวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะแม่หมอก็ยินดีกับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้มากๆเลยนะคือพลังงานเลิศมากๆจริงๆชอบมากขอบคุณทุกคนที่ส่งพลังงานมาให้แม่หมออ่านนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจอ่านไพ่ส่วนตัวกับแม่หมอนะตอนนี้เรท1441นะคะจนถึงปลายปี2025เท่านั้นนะคะ36นาทีเนาะแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของคลิปคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะแม่หมอเชื่อว่าคุณเติบโตไปได้อีกไกลเลยนะแล้วก็อย่าลืมทำประโยชน์ให้กับตัวเองอย่าลืมทำประโยชน์ให้กับโลกนี้แล้วก็ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดนะคะ ดูแลตัวเองนะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ